นะคะแล้วก็อะไรอีกโทรทัศน์เราได้เห็นอะไรบ้าง
รูปภาพ
ถ้าโทรทัศน์เราเห็นรูปภาพเราได้ยินเสียงไหม ได้ยินไหมคะ อ่าเราได้เราได้ยินเสียงเราก็ได้ดูตาเราไหมคะตาเราดูหูเราก็ได้ฟังอ่า ภาพต่อไปภาพอะไรเอ่ย
วิทยุ
ภาพอะไรคะ
วิทยุ
วิทอะไรคะ วิทยุนะคะวิทยุ ใครเคยเห็นบ้างรุ่นนี้ วิทยุเราได้ยินอะไร ได้ยินเสียงนะคะสำหรับ สำหรับวิทยุจะสำหรับคนที่ไม่ได้ยินภาพเขาก็ได้รับข่าวจากเสียงนะคะบางคนบางบางบ้าน ไม่มีโทรทัศน์ ใช่ไหมคะไม่มีโทรทัศน์แต่ยังสามารถรับรู้ข่าวสารได้โดยการฟัง ฟังวิทยุนะคะอันนี้รุ่นรุ่นนี้รุ่นเก่า นะคะเดี๋ยวมีวิทยุรุ่นใหม่ๆนี่ เป็นไงคะรุ่นนี้ใหม่ไหมคะ ใหม่ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะคะ อ่าบ้านหนูมีอ่าเพื่อนเพื่อนบอกว่าเพื่อนบอกว่าบ้านหนูมี อ่าทีนี้เรามาดูที่คะภาพ อะไรคะ อะไรเอ่ย อะไรคะต้มยำ ต้มยำอ่ะเด็กๆเห็นภาพใช่ไหมคะเห็นภาพเราก็รู้แล้วว่า ภาพนี้คือต้มยำแต่ว่าถ้าเราชิมรสแล้ว รสชาติจะเป็นอย่างไร คะ
เผ็ด
เผ็ด อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยอ่ะเมื่อมีภาพต้มยำแล้วก็จะมีภาพอีกอย่างหนึ่งคือภาพอะไรเอ่ย
ส้มตำ
ฮะ
ส้มตำ
ส้มตำใช่ไหมคะ เมื่อเด็กๆประมวลเห็นภาพส้มตำแล้วเกิด น้ำลายไหลนะคะส้มตำรสชาติของส้มตำก็ต้องเป็นยังไงคะ รสเผ็ดจัดใช่ไหมคะอ่า เรารู้อะไรบ้างเรารู้จากภาพใช่ไหมคะจากตาดู แล้วก็ หูเราได้ฟังแล้วนะคะตาดูหูฟังลิ้นทำไมคะ
จมูก
ลิ้นชิมรสไปแล้วใช่หรือเปล่าอ่ะต่อไปอะไร
จมูก
จมูกดมอะไรเอ่ย
กิน
ดมอะไรคะ
ดอกไม้
ดมกลิ่นของดอกไม้นะคะแล้วรับรับรู้ถึงกลิ่นว่าดอกไม้มีกลิ่นหอมหรือว่า กลิ่นเหม็นเอคุณครูมีภาพนี้อยากรู้ว่าเด็กๆเคยดมกลิ่นไหมว่ากลิ่นของ
หัวหอม
กลิ่นของอะไรคะ
หัวหอม
กลิ่นของหัวหอมเป็นอย่างไร เคยดมไหมเอ่ย
เคยค่ะ
เคยไหมคะ
เคยค่ะ
ฮะมะขามเคยดมกลิ่นของหัวหอมไหม เคยครับกลิ่นหัวหอมเป็นอย่างไรคะ กลิ่นเป็นยังไงเคยดมกลิ่นกลิ่นเป็นแบบไหน มันเหม็นหรือหอม เหม็นฉุนฉุนใช่ไหมคะ แล้วถ้าเราเอามือไปโดนแล้วเรามาป้ายตาเป็นอย่างไร ฮะ แสบตาอ้าวเรานะคะ เราก็ได้จมูกคือดมกลิ่นใช่ไหมคะอ่าทีนี้คุณครูมีภาพนะคะ ภาพ ภาพอะไรเอ่ย ภาพอะไรคะดูสิภาพอะไรคะ
ลอยกระทง
อ่ารอยกระทงใช่ไหมคะเด็กๆเห็นภาพ ก็ ภาพนี้ก็เหมือนกับข้อมูลชนิดหนึ่งใช่ไหมคะคือคุณ เพราะเราใกล้อะไรแล้วคะ
ลอยกระทง
ใกล้เทศกาลลอยกระทงแล้ว ในภาพนักเรียนเห็นในภาพเนี้ยนักเรียนบอกอะไรครูตาได้บ้าง บอกอะไรได้บ้างคะว่าเราเห็นอะไรจากในภาพ
ลอยกระทง
เห็นลอยกระทงแล้วเห็นอะไรอีก คะ เห็นวัดใช่ไหมคะ แม่น้ำแม่แม่น้ำต้องเห็นอยู่แล้วเพราะเราต้องลอยกระทงที่ไหน ที่แม่น้ำนะคะ นี่ เห็นไหมคะเขากำลัง อธิษฐานแล้วก็ลอยกระทงนะคะ สิ่งที่ครูตาเอามาให้เด็กๆดูที่ครูมาให้เด็กๆดูนะคะก็หมายถึงการ ข้อมูลใช่ไหมคะที่เราหามา ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลจากภาพนะคะหรือว่าข้อมูลจากเสียง ใช่ไหมคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาดู ทำใบงานกัน นะคะ เดี๋ยวเราจะทำใบงานกัน ว่าเด็กๆหลังจากที่เรียนเรื่องข้อมูลแล้วนะคะ แล้วรู้ที่มาของข้อมูลแล้วว่ามีอะไรบ้างเด็กๆจะทำ ใบงานได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆทำใน สมุดนะคะในสมุดของเราให้นักเรียนทำ ผัง แผนผังนะคะการรับรู้ข้อมูลนะคะว่ามีวิธีใดบ้าง นะคะ ให้ทำผังความผังความคิด หลังจากที่เราเรียนนะคะหลังจากที่เราเรียนไปแล้ว ว่าเรารับรู้ข้อมูล นะจากวิธีใดบ้างให้เด็กๆทำลงในสมุดนะคะ ให้เด็กๆทำลงในสมุดลงมือทำเลยนะคะ เรารับรู้ข้อมูลจากที่ใดบ้างเอ่ยมี มีตั้งเยอะแยะใช่ไหมคะที่เราเรียนไปแล้ว เขียนได้ไหมคะผังผังผังความรู้เขียนได้ไหมเอ่ย หรือต้องดูตัวอย่างต้องดูตัวอย่างหรือเปล่าคะ ดูไหมคะ ต้องดูตัวอย่างด้วยอีก ไหน ต้องดูตัวอย่างไหมคะผังความรู้ ไม่ต้องดูเก่งมากเลยลงมือทำเลยตกแต่งให้สวยด้วยนะคะ เราได้รับข้อมูลนะคะ มีวิธีใดบ้างจากไหนบ้างที่เราได้รับข้อมูลครูตาย้ำแล้วย้ำอีกใช่หรือเปล่า ประสาทสัมผัสทั้งห้านะคะ นะคะดูนะคะให้เขียนผังการรับรู้ข้อมูล ไม่ปรึกษากันไม่ปรึกษากัน ไม่ปรึกษากันนะคะลงมือทำเลยนะคะเหลือเวลาอีกเล็กน้อย นักเรียนปลายทางด้วยนะคะ ให้นักเรียนเขียนผังการรับรู้ข้อมูลนะคะว่ามีวิธีใดบ้าง เราทำใส่ลงในสมุดสมุดเลยค่ะต่อจากที่เราจด ใบความรู้เมื่อสักครู่ นะคะเมื่อได้แล้วอย่าลืมตกแต่งนะคะให้สวย เมื่อกี้คุณตาบอกตั้งหลายครั้งแล้วนะคะ พูดย้ำแล้วย้ำอีกว่าว่าเราได้รับข้อมูลจากประสาทสัมผัสทั้งห้าซึ่งมีอะไรบ้าง เออ คะ ก็เขียนลงไปเลย เขียนลงไปเลยเราได้รู้จากอะไรบ้าง จากตาเราคือได้อะไร
จมูกได้ไหมคะ
คะ จมูกก็คืออะไรล่ะคะ อ่าเราได้จากตาตาก็คืออะไร ตาคืออะไร เออ ข้อมูลที่ได้จากตาคืออะไร
มองเห็น
เรามองเห็นอะไรล่ะคะ
ค่ะ
มองเห็นอะไร
โทรทัศน์
เออโทรทัศน์เราก็เขียนโทรทัศน์ไปใช่ไหมคะเราข้อมูลที่เราได้จากที่ไหนบ้าง รับรู้จากที่ไหนบ้างข้อมูล ตาคือการได้ดูอะไรคะ ตาคือการได้ดูอะไร อ่า เรามองดูอะไรตา อ่าเราเราได้ยินเสียงจากอะไร ได้ไหมคะ เรา
นี่ไง
อ่า ได้ยังคะเสร็จไหมคะ เสร็จยังเอ่ย
ยังค่ะ
อ่ายังค่ะคิดเลย การรับรู้ข้อมูลมีวิธีใดบ้างนะคะ วายุเสร็จแล้วเหรอคะวายุ เสร็จหรือยังวายุ เสร็จไหมคะ
ยังค่ะ
ยังไม่เสร็จอีกใครยังไม่เสร็จนะคะเดี๋ยวให้ไปทำต่อเป็นอะไรคะ อ่าเป็นการบ้านนะคะ มาทำต่อเป็นการบ้านแล้วเราเดี๋ยวเรามาดูด้วยว่า อาทิตย์หน้าเราเรียนนะคะสิ่งที่ต้องเตรียมในสัปดาห์หน้า อ่านักเรียน ดูก่อนนะคะว่าสิ่งที่ต้องเตรียมในสัปดาห์หน้ามีอะไรคะ ภาพหนังสือ นะคะภาพหนังสือ นักเรียนรู้จักภาพราคาสินค้าไหมคะ รู้จักไหมเอ่ยโบรชัวร์นะคะโบรชัวร์สินค้าที่เขาแจกมาต่างๆนะคะ ที่เราจะเตรียมมาในสัปดาห์หน้านะคะเพราะในสัปดาห์หน้าเราจะเรียนเรื่องประเภทของข้อมูลนะคะ ส่วนในสัปดาห์นี้นะคะนักเรียนก็ได้รู้ ถึงที่มาของข้อมูลแล้วใช่ไหมคะ อ่า สัปดาห์นี้เรารู้ที่มาของข้อมูลแล้วนะคะงานที่คุณครูให้ไปถ้าเด็กๆยังไม่เสร็จนะคะ นำไปทำเป็นการบ้านนะคะแล้วค่อยส่ง